จ้า ตอนนี้ก็ไปรับลูกกลับมาแล้วเนาะกำลังสิพา ลูกย่างไปบ้านแม่ย่า เพราะว่ามื้อนี้แม่ย่าชวนเฮ็ด โหวรุ้น ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังอ่ะปอเปี๊ยะเหรอ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศทางย่างไปบ้านแม่ย่าให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด กำลังพาย่างไป
กลับไปก่อนเมื่อ
ลูกสาวกะ
สนเดินบ้านดิ
ปั่นจักรยานไปจ้า อากาศมื้อนี้บ่ค่อยดีครึ้มฝนสิตก
ไปแล้ว
กับโปรยๆจักหน่อยอยู่ ย่างมาเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆยังบ่ทันได้ฮอดดอก ก็ยังไม่ถึงไหนหรอกค่ะ ก็เดินปั่นจักรยาน เรื่อยๆเนาะ ชมวิว ชมบ้าน บ้านใดหลังงามๆกะสิถ่ายมาให้เบิ่ง กำลังสิฮอดแล้ว บ้านหลังนี้ประกาศขาย ผู้ใดมีเงินก็มาซื้อเอาเด้อ ฮอดแล้ว มีคนอยู่บ่ นี่หลังนี้ อันนี้มันเป็นบ้าน ทูมันส์บูริบ้านคู่บ่ มั้งเขาเอิ้น
เออ
อันนี้ก็คือกันบ้านคู่
ซ้ำนี่แหละนิ้วอธิวัตรซ้ำนั่นแหละ ไปเป็นบักเด้อนิ้วกับอธิวัตรแต่ให้เป็นบักกันนะ
เฮ้ย คุณนาย
เออครับสวัสดีครับ
ขี่ลงไปเลย
นี่
เพิ่นก็ปลูกผัก ปลูกข้าวโพด อ๋อ ใกล้สิได้กินแล้วบ่
Gå, er vi framme. Gå, gå, vi tar vente på deg.
มีฝักแล้วไปอ่ะ เพิ่นมักปลูกผักแม่ย่า
ได้ปลูกผักแปลงผัก
อันนี้ก็สวนหลังบ้าน
ครับ
ฮอดแล้ว
Så leker jeg restriction. Så hun filmer,
เฮ้ย เฮ็ดหน้าตา ไหม
lager video, så klipper hvis det er for mye, det klipper det som du skal bo her.
สวัสดี หรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
Samle inn på den, du kan si, vi leker mange nå, filmer mange, men hun klipper, hun tar ikke alle. Hun bare ser hva.
เบิ่งมาลักเบิ่ง
Jeg hadde leid etter den nå, men jeg finner ikke.
เด็กน้อย เด็กน้อยมันมา ลักเบิ่ง
Jeg veit ikke hva det heter.
อีหยังอยู่ใต้โต๊ะบุ เนี่ย
Clas Ohlson, de har bare sånn. Jeg vet hva du mener, fordi hvis du beveger deg, de står fortsatt stille.
มาลักเฮ็ดอีหยัง อยู่ใต้โต๊ะอะ
Hodet dem står fortsatt stille. Den beveger ikke sammen med deg.
Da blir det mye bedre.
จ๊ะเอ๋
Jeg hadde leid etter den nå, men de hadde bare sånne.
ลีน่า เซฮายเรา ไป
Fordi den andre som du snakker om, det er veldig bra. Jeg har sett på de bruker.
อย่า
Jeg har sett på YouTube.
Nei, jeg ble veldig overraska.
ดื้อเด้ ตอนนี้ก็กำลังสิเตรียมของเฮ็ดโบรุนเนาะพี่น้อง ถ่ายเองดีกว่า นี่ไก่บด ไก่บด แล้วก็ วุ้นเส้นแล้วก็ผัก สิผัก โอเคตอนนี้ก็สิหั่นผักก่อนเนาะหั่นผัก จักหั่นได้บ่ ถือบ่แม่นี่ ถือบ่
จะแม่ขั้นสองคน
เจ้าขั้นหนึ่งของเบิ้งได้ไหม
บอกขั้นเป็นเรื่องทางของ
อันนี้มันก็สิง่ายขึ้น ก็หั่นผักแม่ย่าเราเป็นคน จัดแจงอุปกรณ์
เดี๋ยวเบื้องหน้าแม่แม่
อันนี้แครอทอันนี้กะหล่ำปี แล้วก็ใส่หัวหอมด้วยนะคะอันนี้สูตรของ
ไม่ยาก
แม่ย่าเนาะ
ให้เบื้องข้างหน้านะ
ก็สูตรไผสูตรมันจ้าแบบอาจจะบ่คือกัน แต่ถ้ามักก็เฮ็ดตามก็ได้
แซ่บอีหลีหัวนะสูตรนี้แซ่บอีหลี่
ก็มีไก บด แล้วก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นก็เอาใส่น้ำไว้ก่อน ก็หั่นผักก็เดี๋ยวขอตัวไปหั่นผักก็ได้จ้า
สูตรนี้แซ่บอีหลีเด้ โอ้หัวสูตรนี้แซ่บอีหลีเด้หัว
สูตรนี้ก็แซ่บจ้า ตอนนี้ก็จะหั่นหัวหอมต่อนะจ้า ค่อยๆเฮ็ดมันแสบตา โอ้ยฮอดใจอ่ะ โอ้ยโอ้ย แสบตา โอ้ยเนาะ เห็นบ่เนาะ นี่เนาะกำลังหั่นอยู่เดี๋ยวขอตัวไปหั่นก่อน แม่ย่าหั่นต่อหัวหอมเนาะ
ใช่เออ
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ค่ะถ้าเฮาหั่นผัดอีหยังเสร็จแล้วแม่นบ่เฮาก็เอาไก่ไปผัดก็ใส่ทีละอย่างทีละอย่างผัดแล้วก็ปรุงแล้วก็ห่อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งวิธีห่อห่อจั่งใด
วิธีผัด ก็จริงว่า
แล้วก็ผัดเฮ็ดจั่งใดถ่ายให้เบิ่งแบบละเอียดเลย โอเคตอนนี้ก็กำลังจะผัดไก่เนาะจ้า กะถ่ายมันร้อนก่อนจั่งเอาไก่ลงเนาะ ถ่าจักหน่อยก่อนเนาะ อย่างแรกก็ต้องผัด ไก่ก่อน ร้อนแล้วเราก็เอาลงเลย
ฮอดหรอปะ
เอา โอเคผัดหมูใส่หมูก่อนเนาะข้าวเด้อจ้า ผัดหมู
ไก่
หมูซี่กล่องเนาะจ้า โอ้บ่แม่นอันนี้มันเป็นเนื้อไก่ แม่ยาแล้วก็ใส่รสดีช้อนหนึ่ง แล้วก็พริกไทยกะเอา
เครื่องซ่อน
เครื่องซ่อน อืม
สองซ้อนนะ
ซ้อนหอยสองซ้อนโต๊ะ
สองซ้อนเอาสิ
แล้วก็ ซอสเห็ดหอม
ครึ่ง
ซ้อนครึ่งคือกัน แล้วก็ซอสภูเขากับครึ่งคือกันจ้า นี่เขาก็ผัดไปก่อนผัดให้หมูมันสุก ให้เครื่องปรุงเข้ากันดี
ใส่ให้มันสุก
สุกแล้วก็ใส่ผักย่างละครึ่ง กะหล่ำกะครึ่งหนึ่ง แครอทกะครึ่งหนึ่งจ้า แครอทคือกัน แล้วก็หัวหอม ครึ่งหนึ่ง
หมูนึ่ง
อุ้ย
สิ่งที่ล้าง
เส้นก็ยังบ่ให้ใส่ตอนนี้จ้ะเอาที่หลังวันนี้เอาก็ ผัดให้มันเข้ากัน หอมเป็นจะแซ่บโอ้ยอยากให้ได้กินน้ำเด้ หอมอยู่เด้อ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สั่งได้ค่ะ ส่งทั่วประเทศเนาะ
พี่พี่
ส่งแถวๆบาร์ฮอตตัว
ถ้าส่งทั่วประเทศ ก็สิเหลือแต่ล้มมาละจ้า ไห่เนาะ นี่ก็เอาเส้นลงด้วยจ้าวันเนี้ยเส้นจะครึ่ง อ๋อครึ่งถุงบอกว่าแม่น ครึ่งนึงอ่ะนะ
เยี่ยมเข้ามา กินยัง กินยัง เก่งเก่งเก่ง
อ่ะ
ก็เสร็จแล้วจ้า วันนี้ก็ ตักแยกใส่ อันนี้ วันนี้เขา สิได้เอาไปห่อเนาะ นี่ ก็เสร็จแล้ว เราก็จะได้เอาไปห่อต่อ นี่ก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็พักให้มันหายร้อนก่อนจักหน่อย นี่ค่ะ ผู้คนที่จะห่อนะคะ สองคนนี้รอ
สองสาว
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
ไป
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะห่อแล้วจ้า ตอนนี้ก็แยกแป้งก่อน แยกแผ่นแป้งก่อน
จะบอกเอียงได้
โอเค ให้เด็กน้อยก่อนเนาะ
มา
ฮะ
อ่ะ ให้ยา
ยาย first
ให้ยาก่อนนะลูก
ยายเฟิร์สยายหลาเจ๊กินแต่แล้ว
แล้วกันนีน่า
โอเคเวนตลีส
อีกยาย ยาย first
เล่นเอา
ยาย first ยาย
ลีน่า
ยาย เฮ้ย
เล่นเอาลีน่า
นีน่า first บิดจ้ะ
เอากับมาห่อกันจ้า
ให้จังไดอ่ะ มุน
จะค่อยๆห่อ
มุนเลยเจ้ ให้จังสิแต่เบิ้ง
อย่าเออโอเคเก่งเก่ง
จังสิ
อ่ะสโน
ให้จังสิ
เล่น
อ่ะส
เบิ้งสโน
อ่ะสโนซิน
โหน
หมุนเลยหมุนจังใดต่อ
หมุนให้มันแน่นๆเด้อลูก
โอเคแม่แล้วก็จังสิแต่
อย่าเดี๋ยวเวนตริด
เดี๋ยวเอาออกก่อนพากันเบิ่งยายกันว่ายายห่อจังใดว่ายาห่อจังใดเบิ่งยากับลูกสโหน
เบิ่งยายว่าเฮาจังใด
เบิ้ง
นั่นน่ะเห็นบ่เบิ่ง
เน้น
ยายเฮ็ด
เน้น
ตืบกับตืบกับ
จังซั่นล่ะ
หมุน
อันนี้ก็แป้ง แป้งกันคือแม่
แป้งสาลี
เออแบบว่าเห็นบ่
ให้แน่
เดิน
นะ
สิกินได้บ่ล่ะ
กินได้บ่ได้แม่
<laughs> หมุนแน่นๆนะไหมเบิ่งนิดหน่อยนะ
หมุนแน่นๆที่ล่ะลูก
แม่ให้แม่
สอนหมุนแน่นๆ
แป๊บนึงเนาะแอนทลิสมันก็สิวุ่นวายจังนี้ล่ะจ้าแบบ <laughs> เด็กน้อยอยากห่อน้ำก็ให้เขาหัดห่อเล่นน้ำ
ห่อแล้วไปลูกเก้กินเด้อนั่นเด้อพักกันไปลูกเก้กินคนละ
ก็แกคิดว่าของนีน่าแซ่บกว่าของยาย
เออเนี่ยโชว์โชว์อ่ะ
โชว์เพื่อนเสร็จแล้ว
สโนยกขึ้นโชว์แม่
โชว์ นี่น่ายกขึ้นโชว์ดู
อาลีน่ากับโชว์คือกัน
เออเอาสโนว์จ้าโชว์เออ
ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนห่อบ่สองคนนี่ห่อทั้งหมดนี่เลยบ่สองคนนี่
แม่
โอ้คือเก่งแท้
มี อีก มีอีกอยู่
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
ใกล้ๆนะใกล้ๆ
ผลงานของเด็กสองคนนี้นะคะ
พอแล้วไม่ทอดบอกไม่ทอด
ตอนนี้ก็จะลองเอาไปทอดเนาะ ลองไปทอด ถ้าทอดเสร็จแล้วก็สิอัดมาให้เบิ่งอีก โอเค จะเอาไปทอดก่อน ตอนนี้ก็ลองทอดแล้วจ้า ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วจ้า ก็สิจัดจานเนาะบัดนี้ จัดจานแล้วก็เอาไปกินเนาะ ถ้าเบิ่งตอนจัดจานเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วจ้า นี่หน้าตาแบบนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ค่ะ <laughs> หยอกหยอก ก็ทอดเสร็จแล้วจ้า วันนี้ก็สิเอาไปกินเนาะ ให้เด็กน้อย แล้วก็ให้แม่ย่าพร้อมเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมนะจ๊ะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปก่อน บ๊ายบาย